สวัสดีครับ เราจะมาสอนโหลดเกมสไปเดอร์แมนนะครับ เราพิมพ์ว่าโหลดโหลดเกมสไปเดอร์แมนครับ กดเลยนะครับ
Hey, in this tutorial, I will show you how to play this great game on your mobile device.
แล้วผมทิ้งลิงก์ ไว้ให้ ก็ได้นะครับ คนกดเข้าไป
Sounds ridiculous, huh?
เข้าไป
Check it out.
เข้าไปนะครับ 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 คุณพิมพ์ว่า ถ้าคุณก็เจอคุณกดเข้าไปนะครับ ทุกเรื่องลงมาแล้วคุณก็ลงมาคุณก็สังเกตตอนตรงนี้นะครับ กดไป กด ขอโทษนะครับผมลืมเรื่องมาข้างล่างก็โอ้ แล้วก็โหลด กดอันนี้ของใครไปอันนี้ก็กดอันนี้นะครับ ผมหูกันเธออีก กดโหลดนะครับแต่ผมไม่โหลดเพราะผมโหลดแล้ว โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ คุณกดเข้าไปแล้วมันจะมีแอปให้คุณเลือกให้คุณเลือกนี้เลือกไหนก็ได้แต่มันต้องเล่น ให้ถึงห้าดาวก็ ให้ถึงเลเวลห้าเสร็จแล้ว คุณก็เข้าไปเล่นเกมแค่นั้นครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ